สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคมกัน ไพ่ที่เราได้นะคะ ก็มีไพ่เจ็ดไม้เท้า หกไม้เท้า Justice สามไม้เท้า หกเหรียญ The Emperor หกถ้วย แปดเหรียญ Queen of Swords เก้าถ้วย The Strength แล้วก็เป็นสามถ้วยนะคะ สำหรับการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้นะคะ เรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างมีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความพยายามมากๆเลยในการทำงานนะ จะเห็นได้ว่าจากไพ่นะคะ คุณเนี่ยมีทั้งไพ่เจ็ดไม้เท้า แปดเหรียญที่ขึ้นมานะคะเรารู้สึกว่าคุณพยายามมากๆเลยนะ ในการที่แบบพยายามทำงานหรือว่าพยายามที่จะ ทำทุกอย่างทุกวิถีทางเลย ในการที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถ ไปต่อได้อะในเรื่องของการทำงานนะ คุณเนี่ยมีการที่แบบต่อยอด skill อยู่เสมอเลยนะ เนี่ยดูจากไพ่สองตัวนี้สิ คุณพยายามต่อยอด skill นะคะ พยายามที่จะทำให้ตัวเองโดดเด่นกว่าเพื่อน หรือว่าโดดเด่นกว่าคนเอ่อคนอื่นๆนะ candidate คนอื่นๆก็ได้เนี่ยดูสิจากไพ่อะคุณพยายามที่จะแบบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลย ไม่มีการหยุดเลยอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกเป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะ โดยเฉพาะถ้าสมมติคุณกำลังทำงานประจำอยู่นะ เรารู้สึกว่าตัวหัวหน้างานของคุณนะ คนที่เป็น Queen of Swords คนนี้นะ เขาเริ่มที่จะมองหาใครบางคนนะคะที่ เหมาะสมนะ candidate ที่เหมาะสม เขาพยายามที่จะมองหา คนที่เขารู้สึกว่าสามารถที่จะ train ต่อไปนะคะ เพื่อที่จะเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นได้อะ และเขาเองก็รู้สึกว่าคุณเองอ่ะมี potential มีความน่าจะเป็นค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาให้โอกาสคุณนะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าคุณกำลังจะได้โอกาส จะได้โอกาสจากคนคนนี้ มีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้นนะคะ เขาจะมีการช่วยเหลือคุณนะ แล้วคุณเองอ่ะต้องเอา ตัวความขยัน ต้องเอา skill ความมุ่งมั่นของคุณน่ะ มาเหมือนเขาเรียกว่าสู้กับอุปสรรคที่จะเข้ามาในการเรียนรู้ของคุณจากความช่วยเหลือของคนคนนี้ เพราะว่าทางที่คุณกำลังจะก้าวต่อไปอะค่ะ มันเป็นทางที่คุณจะมีอำนาจมากขึ้น คุณจะอยู่ในตำแหน่งของการเป็น The Emperor นะคะ คือการที่คนที่จะเป็น The Emperor ได้นะคะ ก็คือตัวจักรพรรดิใช่ไหม จักรพรรดิเนี่ย กว่าเขาจะมีอำนาจตรงนี้ได้นะคะ กว่าเขาจะมานั่งตัวโทรนของเขาตรงนี้นะคะ หรือว่าเป็นบัลลังก์ของเขาตรงนี้เนี่ย เขาต้องผ่านอะไรมากมายมานะ ก็เหมือนตัวของคุณนะคะ กว่าคุณจะไปถึงตรงอนาคตตรงนี้ได้อะคุณต้องผ่านอุปสรรค คุณต้องแบบพยายามต่อสู้นะคะ แต่คนคนนี้ คนที่เป็นหัวหน้างานของคุณคนนี้เขาจะเป็นคนที่คอยเหมือนพาคุณให้ไปถึงฝั่งเขาจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ แต่ว่าขอบอกนิดนึงคนคนนี้เนี่ยเป็นคนจำพวกที่แบบ no nonsense นะ คือไม่ชอบการที่แบบคุณเอาเรื่อง เรื่องที่เขาเรียกว่าไร้สาระไปคุยกับเขา เขาชอบคนที่แบบตรง ชอบคนที่พูดแบบเอาแต่เนื้อไม่มีน้ำอย่างนี้เลย เป็นคนที่แบบขวานผ่าซากมากคนคนนี้ เป็นคนที่ ฉลาดมากๆนะอืมถ้าเป็นผู้หญิงนี่ถือว่าเป็นคนที่น่ากลัวพอสมควร คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เขาคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ดูเหมือนน่ากลัว เป็นคนที่น่าเคารพ น่าเกรงขามมากๆ แต่ถ้าสมมติคุณได้รู้จักเขาดีๆนะคะ เรารู้สึกว่าคุณจะได้อะไรหลายอย่างจากเขาคนนี้ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีมีอะไรที่เหมือนเขา มีความมันมี character อะไรบางอย่างของคุณนะที่เขารู้สึกว่าคุณมีอำนาจมากพอที่จะไปถึงวันที่เป็น The Emperor ตรงนี้ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยรู้จักการใช้คน รู้จักการที่เหมือนผ่อนหนักเป็นเบาได้คนคนนี้นะ เขารู้สึกว่า character ของการที่แบบคุณใช้คนเป็นนะ คุณรู้ว่าจะทำยังไงให้ให้มันมีประสิทธิภาพให้มากที่สุดในการที่แบบเลือกใช้คนหรือว่าเป็นในเรื่องของการคุมคนน่ะ เขารู้ว่าคุณเองเป็นคนที่แบบเหมือนบางทีอ่ะ คุณไม่ใช่คนที่ให้คนอื่นมา take advantage หรือว่าให้คนมาเอาผลประโยชน์ของคุณไปได้ แต่คุณใช้วิธีเนิบๆอะไรของคุณอย่างเงี้ย แล้วมันสามารถทำให้จัดการกับทุกคนหรืออุปสรรคหรือว่าคนที่เอ่อค่อนข้างควบคุมยากอย่างเงี้ย คุณสามารถเอาเขาจนอยู่หมัด มันก็เลยทำให้มันเหมือน คนเขาเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างจากตัวของคุณ แล้วเขารู้สึกว่ามันมี character ที่เขาต้องการ มันมีเขาเห็นเหมือนเป็นกระจกสะท้อนตัวของเขาเองอะเนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นจากไพ่นะคะ เรารู้สึกว่าคุณจะไปได้ไกลนะ คุณจะไปได้ไกลจากคนคนนี้ จากการช่วยเหลือของคนคนนี้ ขอให้คุณยังขยัน และขอให้คุณเนี่ยไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะจากไพ่เราเห็นได้ว่าคุณเนี่ยเหมือนมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเลย ไม่เคยที่แบบหยุดเลยอะค่ะ ตอนเรารู้สึกมันมันจะมาเห็นผล แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะ มีไพ่ของการเป็นหกไม้เท้าที่ขึ้นมา หกไม้เท้าบอกเราบอกว่าเป็นเขาเรียกว่า victory นะคะ เป็นเขาเรียกชัยชนะของคุณนะคะ ที่คุณจะได้ แต่คุณจะได้หลังจากที่คุณเนี่ยผ่าน ผ่านอุปสรรค ผ่านการที่แบบโดนเทรน ผ่านการฝึกที่หนักหน่วงมานะคะ แล้วรู้สึกคุณสามารถเป็นตัวตายตัวแทนของตัวบอสของคุณคนนี้ได้เลยนะ อืม แต่คุณเองจะได้ความไว้วางใจอย่างสูงอย่างสูงมากๆจากเขา คุณสามารถกลายไปเป็นมือขวาของเขาได้เลยอะดูสิ เป็น The Justice เป็นคนที่เขาไม่สามารถขาดไปได้ เขารู้สึกว่าคุณเองคือเนี่ยดูสิ คุณเองไม่ใช่แค่แบบมีความอ่อนโยน ไม่ใช่แค่มีความแบบ เขาเรียกว่าเอาอยู่อย่างเดียว แต่คุณมีความยุติธรรม คุณมีความยุติธรรมอยู่ในตัวสูง มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า คนแบบเนี้ยมันเหมาะมันเหมาะกับการคุมคนน่ะ เนี่ยดูสิ มันเหมาะกับการคุมคนแล้วมันจะทำให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขได้นะคะ จะเห็นได้ว่าจากสามถ้วยนะ ขนาดมีคนสามคนยังไม่มีการทะเลาะยังไม่มีอะไรกันเลยอะ่ะ คือคนสามคนสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขเป็น harmonious มากๆเลยนะ เนี่ยคุณสามารถคุมคนให้มันกลายเป็นแบบนี้ได้ เขารู้สึกว่าคุณสามารถที่จะทำทุกอย่างอะให้ให้อยู่ใน your own way นะคะ อยู่ในอยู่ในสไตล์ของคุณได้ แต่คุณก็สามารถเนี่ยสามารถทำให้เพื่อนร่วมงานหรือว่าสามารถทำให้ลูกน้องคนที่เหมือนมีแรงที่ต่ำกว่าคุณเนี่ยสามารถยังเคารพคุณได้อยู่ แต่คุณก็ไม่ใช่คนที่แบบต้องใช้กำลังหรือว่าต้องต้องไปบูลลี่เขาที่ที่จะทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะเคารพคุณอยากที่จะ follow คุณอ่ะ คุณใช้ความที่แบบคุณทำงานหนักนะคะ คุณเซตตัวอย่างขึ้นมาให้ทุกคนเห็นว่าคุณทำงานหนัก คุณมีความที่แบบ nice กับทุกคน คุณรู้จักทุกคน แล้วคุณรู้ว่าจะทำยังไงที่จะเข้าถึงทุกคน รู้ว่าจะทำยังไงให้เข้าถึงใจของทุกคนอย่างเงี้ยมากกว่า มันก็เลยทำให้เนี่ยคือเรารู้สึกว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากเลยนะ ชาวลัคนาราศีมีน เพราะคุณรู้ว่าจะทำยังไงกับคน คุณรู้ว่าจะจะเขาใช้ทริคยังไงกับคนอย่างเงี้ยมากกว่า และอันเนี้ยมันคือบันไดสู่ความสำเร็จของคุณที่จะทำให้คุณกลายเป็น The Emperor ตรงเนี้ยขึ้นมาได้นะคะ งานของคุณนะในช่วงนี้มันมันเน้นหนักไปในเรื่องของการที่คุณได้รับความไว้วางใจมากๆอ่ะจากหัวหน้างานของคุณที่เขาเห็นเห็นเหมือนแสงสะท้อนของเขาในวันที่แบบเขาเพิ่งเริ่มงานหรือว่าตอนที่เขาพยายามที่จะไต่ระดับของเขาขึ้นมา เขารู้สึกเขาเห็นเห็นตัวของเขาในตัวของคุณอ่ะ มันก็เลยเหมือนแบบเขาอยากที่จะแบบช่วยให้คุณได้เป็นเหมือนเขา ช่วยให้คุณได้เป็นเหมือนมือขวาของเขา คือเขาเขามีความไว้วางใจให้กับคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้ ถ้าสมมติว่าเขาว่าหรือเขาดุคุณในเรื่องการทำงานที่มันมีเหตุผลจริงๆ เรารู้สึกว่าคุณควรที่จะฟังเขา คุณควรที่จะ follow เขานะ เพราะคุณจะได้อะไรหลายอย่างที่กลับคืนมาจากคนคนนี้มากๆ เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนที่แบบเก่งมากๆ แต่รายละเอียดเขาค่อนข้างดุ เขาเป็นคนที่ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยข้อผิดพลาดอะไรไปเลย คนคนนี้เป็นคนที่ strict มากๆนะคะ ใครที่กำลังที่อยากที่จะเปลี่ยนงานอยู่ตอนนี้นะเอ่ออยากถ้าสมมติว่าอยากที่จะเปลี่ยนงานตอนนี้เรารู้สึกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะเป็นโอกาสที่จะได้งานแต่คุณต้องเหมือนต้องไปแข่งกับคนที่ค่อนข้างเยอะอะแล้วเป็นบางคนอาจจะไปเจอคนที่แบบเหมือนมีชื่อเสียงเหมือนถ้าสมมติมี จี พี เอ อย่างเงี้ยก็มี จี พี เอ ที่แบบค่อนข้างสูงมากๆมีมีเขาเรียกว่าประวัติการทำงานที่แบบดีมากๆมาเลยโปรไฟล์แบบ สุดยอดอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไปเจอแบบนั้นแล้วตัวของคุณเองอะต้องเอาชนะต้องสู้ต้องแบบ ขุดทุกอย่างของคุณมาเพื่อที่จะแบบให้ได้งานนั้นแล้วเรารู้สึกว่าคุณเองอาจจะเหนื่อยมากๆเลยนะถ้าสมมติคุณเลือกทางนั้นนะคะในในช่วงเดือนนี้นะแต่ว่ามีความเป็นไปได้แหละแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยหน่อยอ่ะคุณต้อง คุณถ้าสมมติคนอื่นทำสามคุณต้องทำแปดสิบอย่างเงี้ยไปเลยอ่ะเพราะว่า ดูเหมือนว่าคุณน่ะจะต้องไปสู้กับคู่แข่งที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาเองก็จะค่อนข้างนำคุณอยู่บางคนอาจจะมีผู้ใหญ่คอยหนุนหลังเขาอยู่อ่ะแต่คุณเองอาจจะมาแบบเดี่ยวๆเลยมันก็เลยทำให้ตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าคุณจะสู้อ่ะมันมันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเขานิดนึงอะเนาะ อืมค่อนข้างเสียเปรียบมากๆเลยอะอะถ้าพูดกันตรงๆเพราะว่าเขาเหมือนมี back ดีมากอะถ้าสมมติคุณต้องสู้กับแคนดิเดตคนอื่นๆเขาเหมือนมี back ดีมีเป็น The Emperor ที่คอยแบบคอยช่วยเขาอยู่เหมือนคอยให้ตำแหน่งอะพร้อมที่จะให้ตำแหน่งเขาเลยบางคนอาจจะเป็นเหมือนเด็กเส้นเหมือนแบบรู้จักกันมาคุณเองอาจจะกลายเป็นแบบ เป็นคนที่เข้ามาเพื่อให้รู้ว่าโอเคมันก็มีการที่คัดเลือกนะไม่ได้แบบเอาเข้ามาแบบน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินการเงินตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินจากความเสน่หานะคะเป็นเงินที่ได้มาบางคนอาจจะได้มาจาก ผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่อาจจะเป็นฝ่ายผู้ชายนะได้แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งชนะคดีนะขึ้นลงขึ้นศาลกันแล้วเพิ่งชนะคดีนะคะเรารู้สึกว่าคุณจะได้เป็น compensation จะได้เป็นค่าชดใช้อะค่ะ เนี่ยจะได้มานะ แล้วบางคนคือจะได้เป็นเรารู้สึกว่า ในเคสแรกที่จะได้เงินจากผู้ใหญ่ฝ่ายผู้ชายอ่ะมันเป็นเงินที่ได้จากความเสน่หาด้วยนะ บางคนอาจจะได้จากเหมือนคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะเข้ามาจีบหรือว่าเข้ามาคนรักของคุณอย่างเงี้ยก็ได้มาจากความเสน่หาอืม มีแบบเรารู้สึกว่าคุณเองต่อให้ถ้าสมมติลำบากในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้คุณจะผ่านมันไปได้ดีเพราะว่ามันมีในเรื่องของคนที่เข้ามา support คุณอยู่ตลอดแล้วคุณเองอ่ะจะอยู่ใน position ของการเป็น wishes come true นะคะคือเป็นเก้าถ้วยนะคะอยากได้อะไรก็ได้นะสิ่งที่หวังเอาไว้ก็จะเป็นไปได้อย่างหวังถ้าสมมติเมื่อไหร่ที่แบบลำบากขึ้นมาแล้วคิดว่าอยากที่จะมีคนช่วยก็จะมีคนช่วยเหมือนใจใจหวังเลยอ่ะเป็นคือไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ของการที่ฝันเป็นจริงสิ่งที่อยากได้จะเป็นจริงนะคะ wishes come true นะ อืม ค่อนข้างโอเคนะ ในเรื่องแบบทั่วๆไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสด คนโสดมีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาเป็นชาวธาตุลม ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุมนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น เอ่อ ตุลค่อนข้างมาแรงนะ แล้วก็เป็นเมษก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ สิงห์ อืม สิงห์ก็ได้ เขาคนนี้เนี่ยจะเข้ามานะคะ แต่เข้ามาเรารู้สึกว่าทำไมเขาเหมือนมีประสบการณ์มากกว่าคุณนะ บางคนอาจจะเป็นเหมือนพ่อม่ายแม่ม่ายมานะคะ เข้ามาหาคุณ เขาค่อนข้างมีหลายๆอย่างพร้อมนะคะ พร้อมเปย์ บางคนคุณอาจจะรู้จักเขามาก่อนนะเนี่ย ดูเป็น หกถ้วยนะคะ เข้ามานะ มีสองเคสนะคะ มีสองเคส คือหนึ่ง คือคุณอาจจะเคยรู้จักเขามาในอดีต แต่ว่าเหมือนไม่ได้แบบไม่ได้ลงเอยกัน แล้วเหมือนต้องแยกกันไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะกลับเข้ามาเจอกัน ส่วนอีกเคสหนึ่งคือ คุณสองคนอาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือคนคนนี้นะคะ The Emperor คนนี้เนี่ย พูดถึง The Emperor คุณคิดถึงอะไรคะ คุณอาจจะคิดถึงตัวคนที่มีอำนาจ มีทุกอย่างเพียบพร้อมนะคะ ซึ่งมันก็จริงนะ คนคนนี้เนี่ย อย่างที่เราบอกเลยคืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย แล้วเรารู้สึกว่าเขาอาจจะมีลูกมานะ อาจจะมีลูกติดหรือว่าอาจจะมีเหมือนพันธะอะไรของเขามาค่ะ ที่คุณเองอ่ะอาจจะถ้าสมมติว่า love me ก็ต้อง love my dog ด้วยอ่ะ ถ้ารักฉันก็ต้องรักหมาของฉันนะเนี่ยจะเป็นลักษณะเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณนะ เขาเหมือนจะมีพันธะอะไรของเขามาหรือเปล่าเนี่ย คนคนนี้นะคะ เอ่อ ถามว่าเขาเป็นโสดไหม เราก็รู้สึกว่าเขาก็ยังเป็น คือเขาก็มีความเป็นโสดสูงนะ คนคนนี้ เรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นตัว ตัวใครอีกคนของเขาอยู่ในไพ่ตรงนี้นะคะ เรามองเห็นแค่คุณกับเขานะ ณ จุดนี้ เอ่อ คนคนนี้เนี่ยเข้ามานะคะ แล้วก็เขาเข้ามาแบบจู่โจมคุณพอสมควรนะ จู่โจมในที่นี้คือให้ความสะดวกสบายคุณ ให้เหมือนแบบให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ แล้วเหมือนเป็นคนที่คุณเองอ่ะค่อนข้างเอาเขาอยู่หมัดนะ คนคนนี้คืออย่างที่เราบอกคือเขาเป็นเหมือนพ่อม่ายแม่ม่ายมาใช่ไหม แล้วเขาเองอ่ะก็ค่อนข้างมีเสน่ห์แพรวๆ เขารู้ว่าจะทำยังไง เหมือนมีประสบการณ์มากกว่าตัวของคุณ แต่ตัวของคุณเนี่ยมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เหมือนคุมเขาอยู่เอาเขาอยู่หมัดมากๆเลยดูสิ ตั้งแต่เรื่องการงานแล้วใช่ไหมที่เราบอกคุณบอกว่า คุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนคุณสามารถควบคุมคนได้ คุณรู้ว่าจะเขาเรียกว่าทำให้ใครสักคนเนี่ยมาอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ หรือทำอะไรก็ได้ให้คนเนี่ยเชื่อฟังสิ่งที่คุณพูดได้ คุณมีความสามารถในแง่นั้นนะแล้วเรารู้สึกว่าคุณเอาความสามารถของคุณน่ะดันมาใช้กับคนคนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเข้ามารักเข้ามาหลงคุณแบบสุดๆเลยนะตอนนี้นะแล้วความรักของเขาอ่ะ เออมันเป็นความรักแบบ ยังไงดีล่ะ คือ มันเป็นความรักที่เขาอยากที่จะให้ ให้ของคุณให้สิ่งของคุณอย่างเงี้ย มันเป็นการแบบให้เงินให้ของ นะคะ แต่เขาอาจจะไม่สามารถให้ในเรื่องของ official papers ได้ ในเรื่องของแบบการจดทะเบียนหรือว่าเป็นในเรื่องของแบบ ยังไงดี เอ่อสถานะที่เป็น official อ่ะ เขาอาจจะยังไม่สามารถให้คุณได้นะคะ คนคนนี้นะ เรารู้สึกว่าถ้าสมมติเพิ่งเจอกัน ถ้าเขายังไม่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คุณเองอาจจะต้องฝ่าฟันกับคนที่เขากำลังคุยด้วยหรือติดพันด้วยอยู่ คือเหมือนกับเขาให้ความสนใจคุณนะ ในในช่วงการแบบเพิ่งรู้จักกันนะคะ เขาให้ความสนใจคุณ แต่เขาก็ยังมีใครอีกหลาย ๆ คนที่เขาก็คุยด้วยอยู่ ซึ่งตัวของคุณเองจะสามารถที่จะ เหมือนใช้วิธีใดวิธีหนึ่งของคุณน่ะในการที่แบบ เอาเอาเขาอยู่หมัดอะ แล้วทำให้เขาอะไม่สามารถคุยกับ คนที่เขาเคยคุยได้อะอืม นี่คือสิ่งที่เรามองเห็นอะ แต่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้สิ คนคนนี้ จะพูดว่าเขาเป็นคน เป็นคนที่ดูเจ้าชู้ ก็พูดไม่ได้แบบเต็มปากนะคะ เพราะเขาก็มีด้านดี ด้านดีของเขาก็ด้านดีมากเลยด้วยอะ่ะ เขาดูเป็นคนที่ทำงานหนักนะ คือด้านครอบครัวหรือว่าด้านด้านความรักเนี่ยเราจะไม่พูดถึงก่อนนะ ถ้าสมมติพูดถึงในเรื่องของการงานการเงินคนคนนี้ถือว่ามีพร้อมเลยนะ เป็นคนที่ขยันทำงาน ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่บางคนมีชื่อเสียงนะ อืม มีไพ่หกเอ่อหกไม้เท้าที่ขึ้นมา บางคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ คนคนนี้คือแบบเหมือนเนื้อหอมเลยแหละ คือมีทุกอย่างครบอะค่ะ สิ่งที่คุณต้องการในคนคนเดียวมีพร้อม เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เขาเองอะเขาเองก็ไม่ใช่คนแย่ เพียงแต่ว่าเหมือนสังคมหรือว่าคนรอบข้างเขาเองก็ค่อนข้างที่จะแบบสปอยเขาค่อนข้างเยอะอะมันก็เลยทำให้บางทีอะเวลาเขามีความรักแต่ละทีที่เขาค่อนข้างล้มเหลวอะมันเป็นเหมือนกับ ตัวของเขาอะอาจจะมีคนเข้ามาหลายๆคนพร้อมกันในเวลาเดียวกันที่เขามีคนรักอะมันก็เลยทำให้ บางทีกลายเป็นรักสามเศร้าของเขาเกิดขึ้น นะคะ เขาก็เลยอาจจะแบบไม่เคยประสบความสำเร็จด้านความรัก อาจจะเหมือนแต่งงานแล้วก็ต้องเลิกอะไรอย่างเงี้ย จนมาเจอคุณอะแล้วเรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มันมีความ คามมากพอนะ คุณมีความคามมากพอ คุณมีความสงบมากพอที่จะเอาเขาอยู่หมัด แล้วคุณเป็นคนที่แบบ เหมือนคุณรู้ว่าจะทำยังไง คุณรู้ว่าจะคุยกับเขาในแง่ไหน คุณคุยกันในแง่ที่แบบไม่ได้ใช้อารมณ์อะค่ะ คุณใช้ในเรื่องเหตุผล แล้วคนคนนี้ด้วยความที่เขาไม่ได้ชอบคน คือเขาชอบแน่นอนแหละ เขาอาจจะชอบสิ่งที่แบบ สวยๆงามๆหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาอาจจะชอบคนแบบนี้แหละ แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่จะทำให้เขาอะอยู่กับคนคนหนึ่งได้อยู่ไปตลอดชีวิตหรือนานๆอะมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวย ไม่ใช่เรื่องเอ่อความหล่อหรือว่า เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกแล้วอะมันเป็นเรื่องของเนี่ยการใช้สติปัญญา การมองไปถึงอนาคต การมองการไกล การใช้สมองอะแล้วคุณดันมามี แล้วคุณ อย่างแล้วมันมีแบบอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณที่คุณกลายเป็นคนที่แบบเหมือนเหมือนสามารถเอาคนคนนี้อยู่หมัดอะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์คือ เรารู้สึก ว่าการอธิบายของเราอาจจะทำให้คนฟังอะค่ะอาจจะงงได้แต่ว่ามันเหมือนคือจากไพ่แล้วมันอาจจะดูงงๆไปนิดนึงอะค่ะว่า เอ๊ะทำไมนี่คือสิ่งอะไรคือสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่อะนะแต่ว่า อ่ะผู้ชายคนนี้นะคะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอะอาจจะมีความเจ้าชู้หรือว่าอาจจะมี ความสัมพันธ์มาค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดมานะแล้วมันเหมือนเขาอะแน่นอนเขาชอบคนที่หน้าตาดีชอบอะไรที่มันจะลงใจอะเนาะแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วอะความหน้าตาดีหรือว่าหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะเอามาเอามาใช้ชีวิตร่วมกันได้นะคะสิ่งที่เขาต้องการคือคนที่พร้อมที่จะแบบเหมือนมองไปในอนาคตร่วมกับเขาคนที่มันใช้เหตุผลมันมีสติปัญญาที่มันโอเคแล้วแบบเป็นคนที่วางตัวดีแล้วคุณน่ะดันมีทุกอย่างที่เขาต้องการคุณดันมีในเรื่องที่แบบคุณมีความอ่อนโยนคุณมีความเข้าใจคุณมีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของแบบวิธีที่จะทำยังไงก็ได้ให้เขาสงบลงในวันที่เขาเนี่ยแบบ โมโหหรือว่าในวันที่เขาแบบเกรี้ยวกราดมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขารู้สึกได้ว่าคุณเนี่ยสามารถเอาเขาอยู่หมัดนะคะแล้วคุณก็มีวิธีในการที่วางตัวกับคนอื่นหลายๆคนที่มันค่อนข้างทำให้เขาประทับใจอะนะคะ คนคนนี้เรารู้สึกว่า เขามองการคบกันกับคุณหรือว่าเขามองคุณอะเป็นสิ่งที่ น่าพัฒนาต่อไปนะดูสิเป็นแปดเหรียญที่ขึ้นมาเขามองความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนยังไปได้อีกไกลนะคะ เพียงแค่ว่าตอนนี้สิ่งที่เขายังไม่สามารถให้คุณได้ก็คือตัว official status นะคะก็คือการที่แบบเหมือนถ้าสมมติคิดว่าอยากที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมเรารู้สึกว่ายังยังเป็นไปไม่ได้นะยังเป็นไปค่อนข้างยากยากพอสมควรอืมส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ยเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนขิงก็ราข่าก็แรงนะคะสองฝ่ายคือ ต่างคนต่างก็พยายามเอาชนะกันต่างฝ่ายก็อยากที่จะควบคุมเกมด้วยกันทั้งคู่จากไพ่จะเห็นได้ว่า The Emperor มาเจอกับ The Strength นะคะจะเห็นได้ว่า The Emperor ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเขาไม่ต้องการที่จะเป็นรองใครส่วน The Strength เห็นได้เลยเห็นไหม <laughs> The Strength นะคะคนคนนี้ควบคุมตัวเอ่อตัวสิงโตนะดูสิทั้งสองคนอยากที่จะเป็นฝ่ายควบคุมด้วยกันทั้งคู่บางทีมันจนกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันเป็นเรื่องของอีโก้นะคะบางคนอาจจะทำความผิดนะคะหรือว่า คุณเองเนี่ยอาจจะแบบเหมือนทะเลาะกันแต่ว่าไม่ยอมขอโทษกันเพราะว่ามันเหมือนมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่นะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันมันอาจจะมากหน่อยนะคะมันอาจจะมากหน่อยจนทำให้ตัวของคุณเองอ่ะ มีความรู้สึกว่าไม่มีคนรักของคุณคุณก็อยู่ได้เนี่ยดูสิเป็นไพ่เก้าถ้วยที่ขึ้นมาคุณรู้สึกคุณก็มีความสุขไม่เห็นจำเป็นต้องมีคนรักเลยเพราะว่าคุณมีทุกอย่างคุณประสบความสำเร็จคุณแฮปปี้นะแต่ว่า พอถ้าพูดถึงจริงแล้วอะเรารู้สึกว่าคุณกับคนรักอะคุณสองคนมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันเพียงแต่ว่า บางทีอย่างเงี้ย ความรู้สึกของคนสองคนไม่เท่ากันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักมากอีกฝ่ายหนึ่งก็รักนะแต่อาจจะไม่ได้มากเท่าไม่ได้มากถึงขั้นที่จะแบบยอมลดอีโก้ นะคะณจุดตรงนี้นะนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะแล้วมันเหมือนมีอิทธิพลอิทธิพลจากคนรอบข้างอิทธิพลจากเพื่อนสังคมก็ได้นะเนี่ยดูสิมีสามถ้วยที่ขึ้นมาก็เลยทำให้เขาอะยิ่งเหมือนมีอีโก้สูงยิ่งแบบยิ่งอยากที่จะเอาชนะยิ่งไม่อยากที่จะเสียหน้าไปใหญ่เลยอะอืม ถ้าสมมติว่าคุณสองคนยังอยากที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปนะคะเรารู้สึกว่าคงต้องมีการคุยกันแบบจริงจังเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมีสิทธิ์สูงมากๆเลยอะว่า มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอะมันจะกลายเป็นว่าหันหลังให้กันนะคะมันจะมีความไม่เข้าใจกันยิ่งมากขึ้นนะคะเพราะว่าดูสิมันเหมือนแต่ละคนก็คืออยากที่จะเอาชนะด้วยกันทั้งคู่อ่ะมันไม่ได้มีใครที่เหมือนอยากที่จะ อ่อนลงเลยอ่ะเนี่ยทั้งทั้ง The Emperor แล้วก็ The Strength นะคะพร้อมที่จะแบบกำลาบอีกฝ่ายหนึ่งเต็มที่เลยอ่ะคนนึงคือแบบนั่งอยู่บนบัลลังก์พร้อมที่จะสั่งตายอีกคนนึงส่วนอีกคนนึงก็แบบพร้อมที่จะหุบปากตัวสิงโตนะคะพร้อมที่จะแบบงำอย่างนี้เลยอ่ะอืม ความรักระหว่างคุณสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ใช้เวลานานพอสมควรนะในการที่จะอยู่ด้วยกันหรือว่าในการที่จะแบบสร้างไปด้วยกันมีมีความเป็นไปได้สูงที่ว่าคุณสองคนเนี่ยยังยังยังมีทางไปต่อได้นะคะไม่ไม่ได้หยุดนะเรามองเรามองเห็นภาพที่คุณสองคนยังอยู่ด้วยกันต่อแต่มันก็มีในเรื่องของอีโก้ในเรื่องของแบบ ไม่มีใครยอมใครอยู่ตรงเนี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างมีความกังวลนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนบางทีคุณอาจจะต้องการความโรแมนติกบ้างไหม ความโรแมนติกแล้วก็บางทีอาจจะไม่ต้องคิดถึงเรื่องแบบเอาชนะ ไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องแบบสายตาคนรอบข้างที่มองเข้ามาในครอบครัวของคุณอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันแฮปปี้มากขึ้นก็ได้นะ หรือบางคนอ่ะ เนี่ยเราเพิ่ง มันมีใครบางคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอาจจะเป็นเอ่อ ตัวแม่ แม่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะเนี่ย ที่มามีอิทธิพลกับการตัดสินใจก็ได้นะ หรือว่ามามีอิทธิพลกับเขาเรียกว่าความรักของคุณน่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินที่บางทีอาจจะเข้ามาคอมเมนต์ว่า เอ๊ะทำไมทำไมเอ่อ คุณสองคนนะคะ ถึงใช้กระเป๋าใบเดียวกันทำไมเงินถึงเข้ามาหาคุณล่ะอะไรอย่างเงี้ยทำไมลูกเขาถึงไม่ได้ทำไมคุณถึงได้อะไร คือมันมันมันกลายเป็นว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอ่ะมันมีความสั่นคลอนกันนะคะ ด้วยอ่ะมันมีสาเหตุเข้ามาเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มนิดนึง อย่างคนโสดนะคะไพ่ใบแรกคือ The Magic of uh, Coherent Truth นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาพูดถึงในเรื่องของเอ่อคำเตือนนะคะ การระวังการระแวง ซึ่งเรารู้สึกว่าตัวของคุณเองอ่ะ ก็พอมีความระแวงกับคนที่เข้ามานะคะ ในเรื่องโดยเฉพาะแบบยิ่งเขามีประวัตินะคะ ยิ่งเขามีประวัติในเรื่องของแบบ เหมือนอาจจะมีคนเข้าหาเยอะ อาจจะมีในเรื่องของแบบแต่งงานมาแล้วอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าสมมติคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ของเขาอะคุณจะกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่านะ เพราะคุณไม่ คุณไม่รู้ คุณไม่มั่นใจว่าที่บอกว่าเลิกเลิกกันจริงๆแล้วหรอ หรือว่า ต่อให้เลิกกันจริงๆอะยังมีใครเก็บไว้อยู่หรือเปล่า อย่างเงี้ย คือคุณจะมีความรู้สึกว่าแบบมันมันไม่สามารถเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับคนคนนี้นะคะ Free yourself นะ คุณเองต้องหัดปล่อยวางซะบ้างนะคะ จากไพ่นะ คุณต้องหัดปล่อยวางนะคะ ปล่อยในสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ เพราะบางทีเนี่ย การที่คุณพยายามที่จะเหมือนควบคุมสถานการณ์นะคะ มันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง บางทีลองปล่อย ลองให้มันแบบไปไหลไปตามน้ำบ้างนะคะ สถานการณ์ให้มันแบบไปตามที่มันควรที่จะเป็นนะ อาจจะดีกว่าการที่คุณเนี่ยพยายามที่จะไปบังคับมัน Forgiving and learning นะคะ เออเนี่ย นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าบางทีอ่ะ คนคนนี้ถ้าสมมติเขามาจากในอดีตของคุณ คุณสองคนอาจจะมีเรื่องอะไรกันมาที่มันเหมือน มีเรื่องที่ทำให้เข้ากันไม่ได้ อาจจะมีการที่บางคนน่ะ คือเขาอาจจะเคยคบกับคุณ แล้วเขาเองอาจจะเหมือนนอกใจหรือว่าไปคบกับคนอื่นระหว่างทาง หรืออาจจะไปทำให้ คนอื่นเนี่ยเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนจนต้องเลิกกันไปได้ แล้วกลับมาครั้งเนี้ยเหมือนต้องมีการที่เขามาขอโทษ แล้วต้องมีการที่แบบต้องให้อภัยกันเกิดขึ้นก่อนที่ความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้อะค่ะ แล้วเนี่ยมันถึงได้เกิดตัว ไพ่ใบแรกเกิดขึ้นน่ะ ว่าคุณเองค่อนข้างที่จะแบบหวาดระแวงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณค่อนข้างที่จะแบบไม่รู้ว่าจะให้อภัยหรือไม่รู้จะไปต่อดีหรือเปล่าเนี่ยไพ่ก็เลยบอกให้คุณ free yourself คือให้ลองปล่อยวางนะคะ จากสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ แล้วก็ children เนี่ยบางคนอาจจะมีลูกติดมานะคะ สิ่งที่เรารู้สึกอะเนี่ยมี children มีลูกติดหรือว่ามีพันธะมาก่อน ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ไพ่ใบแรกนะคะ The Selkie and her skin นะคะ เนี่ยเรารู้สึกว่า อย่างที่เราบอกมันอาจจะมีเป็นมือที่สามหรือคนที่สามที่เข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมากๆ คุณเองอาจจะต้องทำให้เขารู้ว่า เฮ้ย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเธอนะ นี่มันคือเรื่องของฉัน เรื่องของครอบครัวของเราสองคน ไม่ใช่เรื่องของบุคคลที่สามนะคะ มันอาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น มันต้องมีการคุยกันแบบจริงจังแล้วล่ะนะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณเองอ่ะ ก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะปล่อยวาง ไม่สามารถที่จะแบบ ให้คุณหลุดจากความเป็น the strength ไปได้อะค่ะ นะ Codependency นี่ไงพูดถึงการที่มีแบบเหมือน toxic person นะคะ มีใครอีกคนหนึ่งที่เข้ามานะ